นะโอเค5 4 3 2
ท่านผู้ชมครับ อันนี้เราจะเลี้ยงนะนี้จะเป็นไส้เดือนนะครับไส้เดือนตัวเล็กๆผมก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร แต่กินอาหารเก่งมากบางคนก็บอกว่าบลูบางคนก็ว่าไทเกอร์ แต่พวกนี้นะครับมันจะมีประโยชน์มากเราไปเลี้ยงพวกเลี้ยงปลาสวยงามปลาสวยงามนี่จะดีมากเลยนะครับที่มันกิน แต่ก็จะมีไส้เดือน AF นะครับนี่ไส้เดือน AF เป็นลักษณะนี้ เราก็จะปล่อยนะครับปล่อยนี่แหละ bedding ดีๆนี่แหละสวยๆงามอันนี้เราปล่อยเลยนะครับ การเลี้ยงไส้เดือนไม่ยากครับตามสไตล์สวนไส้เดือนฟาร์มไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับตอนนี้เราอยู่ สวนไทยมุงนะครับที่วังน้ำเขียว ก็มีโครงการที่จะให้ ทุกท่านมาศึกษาดูงานเพื่อเป็นงานอาชีพก่อนเกษียณหรือหลังเกษียณ หรือน้องๆนุ่งๆที่จะต่อยอดเกี่ยวกับงานเป็นนายตัวเองนะครับผม เพราะว่าไส้เดือนเนี่ยมันเลี้ยงไม่ยาก นะครับถ้าเราเข้าใจเขาแต่เราต้องมีความอดทน อย่างนี้ครับพอเราปล่อยอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมัน
แล้วก็ลงแล้วนะจริงๆบางครั้งเราก็ทำเป็นบ่อก็ได้แต่ตรงนี้เราไม่ต้องทำเพราะว่า
ก็จะลง
bedding เรามาตรฐาน เราทำมาอย่างดีเลยนะครับ
ดีมาก ครับเกรดเอ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทางเพจไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มนะครับหรือทางเพจของ SMB ไทยรวมทั้ง สวนไทยมุงด้วยนะครับวังน้ำเขียวขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณครับ